เวลาแฟนเราทำอะไรผิดมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจนไปถึงเรื่องใหญ่ๆ แล้วเขาตัดสินใจนะคะ มาสารภาพกับเรา หรือมาบอกเรานะคะ หรือมาอธิบายอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมาขอโทษอะ คนส่วนใหญ่ เราจะเป็นยังไงคะ เราจะซ้ำเขามากกว่าเดิม เราจะแบบต่อว่าเขาหนักกว่าเดิม เราจะวิจารณ์เขามากกว่าเดิม หรือเราเอาง่ายๆว่าทำให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นนะคะขยายใหญ่มากกว่าเดิม ทำให้เขารู้สึกผิดมากกว่าเดิม คุณรู้ไหมว่า อารมณ์ประมาณนี้ความรู้สึกเนี้ยค่ะที่เราให้กับเขาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่เกิดช่องว่างค่ะ ช่องว่างคือคุณสองคนเชื่อมกันไม่ติดนั่นเองนะคะ แล้วสิ่งนี้นะครูเกสจะบอกให้ว่ามันสามารถเกิดการแอดคนคุยได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่เวอร์ชันนี้กับแฟนเราอะค่ะ เป็น pattern เดิมซ้ำๆซ้ำๆพอเขาทำผิดมาแล้วเขาขอโทษ แล้วเราซ้ำเขาอะนึกออกปะแล้วแล้วเป็นอย่างเงี้ยมาตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่อ่าเรื่องแบบบางทีทำกาแฟหกสมมุติ แฟนหันมาขอโทษแล้วเราซ้ำเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยมันเป็นสิ่งเล็กน้อยมากอ่าบางทีแฟนทำของหล่นนะคะ แฟนบอกอุ๊ยขอโทษขอโทษนะ ซ้ำเลย อันนี้คุณรู้ไหมว่าเป็นอะไรที่ แฟนนะคะเขาจะรู้สึกลึกๆเลยว่าเขาไม่เป็นที่รักของคุณ แม้ว่าการที่คุณไปซ้ำเขาอะซ้ำหมายถึงว่าบ่นวิจารณ์ว่าหนักไปกว่าเดิมอีกค่ะ แม้ว่าการกระทำแบบนี้มันคือการที่คุณหวังดีนะคะ หรือการเตือนเขาอะไรอย่างเงี้ยต่อไปอย่าทำอีกได้ไหมนู่นนี่นั่นนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ภาษาที่คุณสื่อสารไปอ่ะเป็นการตอกย้ำความผิดนั้นนะคะ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ที่รัก นะคะเขาไม่ได้เป็นที่รักปุ๊บเนี่ยมนุษย์อ่ะมันโหยหาความรักอยู่แล้วไงมันโหยหาคนที่ยอมรับในตัวเองถูกไหมคะทีนี้พอเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้จากเรา มันก็เป็นไปได้สูงมากที่เขาจะแอดคนคุย คนส่วนใหญ่นะเวลาแฟนทำผิดนะคะ แล้วเขามาขอโทษ เราไม่ค่อยที่จะขอบคุณเขาหรอกว่าขอบคุณนะที่มาบอกขอบคุณนะที่ขอโทษอะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่ค่อยมีเวอร์ชันนั้นกัน ถ้าเกิดเราเป็นเวอร์ชันนี้ได้อะแฟนจะรักคุณมากเลย เขาจะติดกุญแจเลยค่ะ เขาจะรู้สึกว่าคุณคือ safe zone อะซึ่งสิ่งเหล่านี้บางทีโรงเรียนไม่ได้สอนเรานะ บางทีพ่อแม่เขาก็ไม่ได้สอนเรา เพราะว่าบางทีเขาสอนจากประสบการณ์ที่เขามีถูกไหมคะ หรือว่าคำบอกเล่าต่อๆกันมาอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่ครูเกตบอกพวกเราเนี่ยค่ะ มันเป็นงานเชิงจิตวิทยานะคะ ที่มันทำงานกับสมองมนุษย์เนาะ มนุษย์เนี่ยนะคะ เวลาเขามาสารภาพผิดอะแล้วเราขอบคุณที่เขามาสารภาพอะค่ะ คุณลองนึกภาพนะความรู้สึกดีที่มีต่อคุณเนี่ย มันจะพุ่งสูงขึ้นขึ้นมาเลย นึกออกไหมคะ คุณจะกลายเป็น safe zone คุณจะกลายเป็นคนที่เขารู้สึกแบบ เฮ้ย คนเนี้ยมันคือคนที่ใช่อะ มันคือคนที่เป็นแรงผลักดันให้กับชีวิตเขา และเขาอยากจะดีเพื่อคุณอีกไปเรื่อยๆ ครูเกสสอนวิธีการแบบนี้เนาะ ในการที่จะดึงหัวใจแฟนคุณกลับมา หรือว่าทำให้แฟนไม่กล้านอกใจกับคุณนะคะ ไว้ใน อีบุ๊กชุดนี้นะคะ สั่งจิตไม่ให้แฟนนอกใจ อันนี้เราสอนวิธีการพูดนะคะ หรือการกระทำบางอย่างที่เป็นการไปโปรแกรมสมองเขาค่ะ คุณเชื่อไหมว่าสมองมนุษย์มันสามารถเปลี่ยนได้ด้วยคำพูดของคุณ ด้วยภาษากายของคุณ ด้วยภาษาพูดของคุณเองนะคะ หรือแม้กระทั่งข้อความที่คุณพิมพ์เป็น text หากันนะ เขาได้อ่านซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย เขาจะเกิดความเชื่อใหม่ในตัวคุณ ให้มันเป็น safe zone ให้มันเป็นพื้นที่แห่งความสุข คุณจำไว้นะถ้า แฟนของคุณเนี่ยไม่ชัดเจนกับคุณ หรือรู้สึกว่าไม่อยากจะแบบเปิดตัวคุณ หรือรู้สึกแบบ ไม่กล้าที่จะแบบบอกรักคุณ หรือไม่กล้าที่จะแบบมีคุณคนเดียวในชีวิตอ่ะ นั่นหมายถึงว่าเขารู้สึกอยู่ลึกๆว่าคุณยังไม่ใช่ความสุขของเขา นะ อันนี้ต้องเข้าใจเรื่องนี้เลย บางคนเนี่ย เอ่อ บอกว่าครูหนูให้ทุกอย่างเลย หนูเป็นทุกอย่างให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่พอถามเจาะลึกไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะรู้เลยว่าให้ทุกอย่างก็จริง แต่เป็นความสุขให้ไม่ได้ อ่า ให้ทุกอย่างก็จริง แต่ทำให้แฟนรู้สึกดีตอนที่อยู่กับคุณไม่ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พวกเราจะต้องเรียนรู้นะ แล้วก็ฝึกปฏิบัติกันเยอะๆนะคะ อ่ะ ความรู้แบบนี้สอนไว้ใน อีบุ๊กชุดนี้นะคะ สั่งจิตไม่ให้แฟนนอกใจ ปกตินะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ครูเกรซเขียน อีบุ๊กอันนี้มาอยากให้พวกเราเอาความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตจริงนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ราคาโปรเนาะ แคปหน้าจอนี้ไปค่ะ บอกแอดมินว่าครูเกรซให้โปรจากคลิปนี้เพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ติดต่อแอดมินไปที่โปรไฟล์หน้าช่องของครูเกรซนะคะ หรือว่ากดไปที่คอมเมนต์ค่ะ ครูเกรซจะทิ้งช่องทางการติดต่อแอดมินไว้ให้นะคะ ไปเอาความรู้กันนะคะทุกคน